ยกขายของ มีน่ะอยู่ผู้เดียว ออยหาร้านไทยแถวนี้ดู ไทยไหม
Jungs, wir müssen jetzt um die ganze Kirche rumlaufen.
แม่
In Abteilung.
ขี่ขาเขา ไทยลงมาเป็นแต่งร่างมา ขี่ขาเขา ไอ้เราไส้บัวเทศครับ
Das schaut mir einfach so nicht so
เออนั่น
Ja. Nee.
ลูกค้าขอเพลงดู
Oh.
นี่ส่วนเรา
So exquisit.
พาไปซื้ออยู่แม่ มันอะไรน่ะเถาอย่าง กะดีกูสั่งออเดอร์อยู่นี่เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง
Ich sag der Burschen dazu, du, aber stimmt das, dass du vierundzwanzig Stunden fahren kannst, nichts mehr drin.
ที่ไหน
พ่อกูหรือพ่อมึงอะพ่อฉันเดี๋ยวมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายใน
โปรดมองกันที่ใจก็ให้ถึงข้างใน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
หัวใจของฉัน
ให้เธอไปจนหมด
ที่ชีวิตตอนนี้
มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรด
อย่าทิ้งความกัน
จะไม่หัวใจฉันปีปลด
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอ
มันลอยอยู่ในหัว
โปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจ
ใจฉันปีปลด เฮ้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  รอบนี้ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือจากคอนเสิร์ตคนหน้าตาดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะคะ
ยังไง
คุณเบิ้ลนะคะศิลปินของเราเดินทางมาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ
โอ้ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะฮะ เป็นหน้าม้าที่ทางเจ้าภาพจ้างมา ขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ยมันรอดิเฮ้ยบายบายครับ
หาที่เจ้าให้มา
แม่แบงค์ห้าสิบว่าหนูมีอยู่หนูให้ยืม
วันนี้ ฉันอีกสักที
เธอก็รู้ ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไหร เมื่อตอนเธอจากไป ไกลจริงหนอ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อยากมีจุดหมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย และไม่มีใคร
ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด
เป็นบอสด้วย
เอาลืมลืมลืม
ของกู
เอาพิเศษมา ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
ลูกเธอตั้งอยู่หัวนอน และใต้หมอน มีอีกหนึ่งใบ หน้าห้องน้ำไง จำได้ไหม งานเลี้ยงส่งเธอ
เธอก็รู้ ที่เต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไร เมื่อตอนเธอจากไป ไกลจริงหนอ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อยากมีจุดหมาย
และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไป
ชอบเสียง ชอบเสียงมาก เหมือนกับที่คิดไว้อีก ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด อย่า ทำให้เธอใจอ่อน
เอาคนโสดหน้าตาดีช่วยหน่อยเร็ว
ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน
นานเท่าไรก็รอ
ขอบคุณครับ ถึงแดดลมยังไม่ถึงเหรอ อ๋อกีตาร์กำลังเหยียบเอฟเฟกต์อ๋อเอฟเฟกต์ โอเค อันนี้จูนกำลังจูนอยู่
เธอสั่งให้รอ
ฉันก็รอ อย่างนี้จุดหมาย
และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
ถึงจะหนาว หนาวเพียงใด อย่าทำให้เธอใจอ่อน
ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
เอาเริ่มแล้ว ใครอ่ะ
ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
ผมขอถ่ายรูปกับพี่เสกหน่อย เป็นเสกที่เวอร์ชั่นตกน้ำตายมาแล้วสามวัน
ขึ้นอืด เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ด
เอางี้ไม่ไม่ผมมีเพลงหนึงที่ผมอยากจะเป็นเบิร์ดต่อ
เอ้า
แต่คุณต้องเป็นจินตลาภูลาภ
จะมา
สองมือจะมีอะไรขนาดนั้น หากหัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงไม่ยอมแพ้เป็นแสงหนึ่งใบในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรฉันคงจะสนไปกับมัน เป็นทุกความ หวังเป็นพลังให้เราเข้าใจ ชีวิตไม่เคยมีคำว่าความฝัน สองมือ เป้าไว้ ชีวิตของเรายังยังจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ของดาวไป เป็นแสงไฟในคืนที่
เดี๋ยวถ่ายตอนจบทีเดียวนะ มันจะได้ถ่าย ดีๆเดี๋ยวตอนอื่นมันจะหลาย มา
ตัวให้เป็นเอาธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ อยู่ที่ก็ยังคือเก่าจังไหนเด้อเจ้าบ่เคยฝากเคยวันอดใจหน่อยเด้อนะที่รักแต่น้องน้องยังเอาไปเรื่องเก่าแต่มันแค่คำพูดนั่นมาน้องเสียสาวให้ไม่แค่ใครแต่พี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาส ชื่นชมแล้วรถรักไปจำ บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้านอนเสียเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ
แน่เสียแล้ว ชื่ออะไรนะ แอลลี่ แอลลี่ แต่รู้ว่าคือคนนี้ใช่ไหม
โอ้โหหุ่นงามสื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ลาวายได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี ไอ้ขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ ตีว่าอายยากจนคน
ได้นะครับ ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ตลกแล้วก็ขี้เหล้าต่อหน้าให้เห็นเพราะว่าผมไม่อยากจะรักษาบุคลิกภาพให้มันผมอยากให้ทุกคนเข้าถึงผมง่ายๆอยากให้ทุกคนรู้สึกรักผมแบบที่ผมเป็น ไม่อยากจะมาประดิษฐ์อะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นขอบคุณขอบคุณพี่บอสขอบคุณพี่น้ำด้วยนะครับที่จัดงานวันนี้เดี๋ยววันนี้ขออนุญาต ถ้าวันนี้ผมพูดคำไหนเป็นคำหยาบให้รู้ว่าผมตั้งใจ ให้เป็นคอนเทนต์ TikTok ให้ทุกคนได้เอาไปลงให้มันฮาให้มัน ให้รู้ว่ามันมีคนหนึ่งในประเทศไทยที่โคตรหล่อและโคตรตลกมากๆมันเกิดมันเกิดผู้ใด มันเกิดใครเนี่ยมันเกิดใคร
อาทิตย์
อ่ะมันเกิดผู้ใดเนี่ย
อาทิตย์
คุณแอนนี่กับ กับกับ คุณแอนนี่จากประเทศอังกฤษกับใครนะครับ ลาฟาเอลจากอิตาลี อาจารย์เปิด YouTube เวอร์ชันไอ้ Happy Birthday หมอลำหน่อย Happy Birthday เวอร์ชันหมอลำนี่บอ ฮะ
Happy Birthday คุณออยค่ะ Happy Birthday ค่ะ Day to you แม่ เมษายนกลับมาเด้อ มาจากแช่ขายแค่เป็ด ดีมากคุณขอบใจ ดีกับผม ว่าแดดใช่ไหมเอา
Happy ละ Happy Birthday Happy ละ
ไม่เกิดคุณออย
Happy Birthday Happy Birthday to you.
Happy
Birthday Happy birthday to you.
Happy
Birthday Happy birthday to you.
ไม่ค่ะ
น้ำมาดีน้ำมาดีไปลูก จะรู้มวนแน่เนาะ
มันหล่นน้ำบังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ สุดท้ายแม่นบ่มีเกิดโชคดีแล้วบ่มีผู้หายเกิดโชคดีแล้วบ่มีผู้หายอายุหลายหลายให้เกินร้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
Happy Happy Birthday Happy Birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday.
ขอบคุณมากครับวันนี้ถ้ามีโอกาส
Like girl, you know I want you back. You love me for someone like me.